4 ปผนึกกำลังปปช บกปปป ปปท และปปง บุกรวบนายช่างโยธา สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร พร้อมพวกรวม 4 รายมีพฤติการร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ทำให้ผู้ประกอบการสนามกอล์ฟเชื่อว่าที่ดินจะถูกเวนคืน และตนเองมีตำแหน่งหรือหน้าที่สามารถขยับแนวเขตในการเวนคืนที่ดินของรัฐในโครงการต่างๆ ที่จะกระทบกับที่ดินของสนามกอล์ฟได้ โดยมีการเรียกรับเงินในการดำเนินการจำนวน 3 ครั้งมูลค่าความเสียหายรวม 9 ล้านบาทวันนี้ 20 พฤษภาคม 2567 สำนักงานปปช.ภายใต้การอำนวยการของนายนิวัฒน์ชัยเกษมคน เลขาธิการคณะกรรมการปปช.นายณัฐวุฒิคงประเสริฐ รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 3 นายจักรกฤษ ตันเลิศ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.มอบหมาย ให้นายสุขสันต์ ประสาระเอ ผู้อำนวยการสำนักสืบสวน และกิจการพิเศษ นายไพโรจน์ นิยมเดชา ผู้อำนวยการกลุ่มสืบสวน และปฏิบัติการข่าว 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวน และกิจการพิเศษ สำนักงานปปช.เข้าปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกัน ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บกปปป เจ้าหน้าที่ปปท และเจ้าหน้าที่ปปง เข้าจับกุมตัวนายพิมพงษ์ หิรัญพฤกษ์ นายช่างโยธาชำนาญงานสังกัดสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร นางสาววรนุช เดชดาษ ภรรยา นายปองพล ถาวรวงศ์ และนางสาวลินดากำลังเลิศตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เพื่อดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใด ในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 มาตรา 171 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 86 สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 สำนักงานปปช.ได้ส่งเรื่องกล่าวหานายพิมพงษ์ หิรัญพฤกษ์ นายช่างโยธาชำนาญงานสังกัดสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร พร้อมพวกรวม 4 ราย มีพฤติการร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เรียกรับเงินจากผู้ประกอบการสนามกอล์ฟกว่า 9 ล้านบาทคืนให้พนักงานสอบสวนบกปปป เพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปปป.
จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนพบพยานหลักฐานว่า มีการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้ทำให้ผู้ประกอบการสนามกอล์ฟเชื่อว่าที่ดินของผู้ประกอบการจะถูกเวนคืนในโครงการของรัฐอ้างว่าตนเองมีตำแหน่งหรือหน้าที่ที่สามารถขยับแนวเขต ในการเวนคืนที่ดินของรัฐในโครงการต่างๆ ที่จะกระทบกับที่ดินของสนามกอล์ฟได้สามารถอำนวยความสะดวก ในการออกแบบและขอใบอนุญาตก่อสร้างสะพานข้ามคลองและถนน ทางเชื่อม ให้สนามกอล์ฟได้โดยสะดวก และสามารถติดตามเร่งรัดในการเวนคืนที่ดินของทางกรุงเทพมหานครได้ โดยมีการร่วมกันเรียกรับเงินในการดำเนินการดังกล่าวจำนวน 3 ครั้งรวมกว่า 9 ล้านบาท ทำให้ผู้ประกอบการสนามกอล์ฟได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจบกปปป เจ้าหน้าที่สำนักงานปปช เจ้าหน้าที่สำนักงานปปท และเจ้าหน้าที่สำนักงานปปง จึงนำกำลังเข้าจับกุมตัว นายพิมพงษ์นางสาววรนุช ภรรยา นายปองพล และนางสาวลินดาที่บ้านพัก ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้แจ้งข้อกล่าวหา พร้อมกับแจ้งสิทธิตามกฎหมายแก่ผู้ถูกจับทั้ง 4 รายทราบ และควบคุมตัวไปที่บกปปป เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ยังได้ขยายผลตรวจค้นสถานที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 5 แห่งพบว่า นายพิมพงษ์มีทรัพย์สินจำนวนมาก เช่น รถยนต์หรูรถจักรยานบิ๊กไบค์อาวุธปืนตั๋วรับจำนำทองคำและทรัพย์สินจำนวนมากบ้านและคอนโด10 กว่าแห่ง ทั้งในครอบครองตนเอง และให้ภรรยาครองแทนโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดอายัดไว้เพื่อตรวจสอบต่อไป ผู้ต้องหาหรือจำเลยยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสตรวจสอบได้ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน